สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิปาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภา คุณวิชยุทธค่ะ
กลายเป็นว่าข่าวร้ายออกมาทองคำกลับลงตามไปด้วยนะครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่มีการประกาศในเรื่องของธนาคารกลางนะคะ เมื่อเช้าวันนี้นะคะเกี่ยวกับตัวในแง่ของการที่ออกมาเป็นในรูปแบบของ
ครับ
Operation Twist นะคะ ก็อย่างนักลงทุนทองคำเองก็ตอนแรกเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าน่าจะออกมาเป็นในรูปแบบนี้ แล้วก็คงมองเป็นในแง่ของว่าอาจจะไม่ได้มีเงินเม็ดเงินก้อนใหม่ที่ผลักเข้ามาในระบบ แต่ว่าก็ยังเป็นในรูปแบบของเงินก้อนเดิมที่หันมาซื้อเป็นตัวพันธบัตรแทนนะคะ ก็เลยทำให้อย่างตัวทองคำเอง ซึ่งช่วงหลังเองนักลงทุนหลายๆท่านก็เริ่มมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงออกมานิดนึง ก็เลยมีในแง่ของการขายทำกำไรออกมาณช่วงนี้นะคะ ก็อย่างที่คุณวิชยุทธบอกคือว่าช่วงนี้ถ้าสังเกตดูหุ้นก็ลงน้ำมันก็ลงทองคำก็ลงนะคะ ก็คือตอนนี้สินทรัพย์หลายๆตัวก็ปรับลดลงกันหมดเลยนะคะ ก็เป็นในเรื่องของการที่นักลงทุนหันมาถือเงินสดแทนขึ้นมาสักระยะหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เองก็รู้สึกเกี่ยวกับความเสี่ยง แต่ว่าในตัวทองคำเองเรามองว่าการย่อนี้ก็ยังเป็นในเรื่องของการปรับฐานอยู่นะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของข่าวระยะสั้น แต่ว่าถ้าเราดูปัจจัยภาพใหญ่ก็ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐเองหรือว่าฝั่งยุโรปเองคือเชื่อว่ายังไงเดี๋ยวราคาทองคำเองก็จะต้องมีการดีดตัวกลับขึ้นมา ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะในการรอมากกว่าว่าหลังจากที่มีการปรับฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อยทยอยสะสมอีกครั้งหนึ่ง เพราะยังไงเราก็ยังมองเป็นขาขึ้น แต่ว่าอันนี้เรามองไปในเรื่องของการย่อตัวระยะสั้นค่ะ
รอนี่คือถือเงินสดเหรอคะ
ก็ตอนนี้ส่วนมากก็จะถือเป็นเงินสดใช่ค่ะ เพราะว่าถ้ามา short แถวนี้คือเรามองว่าอย่างกรอบของวันนี้นะคะ แนวรับเนี่ยอยู่ 1,740 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็
ครับ
แนวต้านอยู่ประมาณ 1,790 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คือเรามองว่าถ้า short เราก็อาจจะได้กำไรไม่เยอะเท่าไหร่นะสำหรับในวันนี้นะคะ ประมาณ 20 เหรียญ 20-30 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะก็ถ้าเกิดนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้อาจจะเปิดก็ได้ แต่ว่าก็แนะนำว่าจริงๆแล้วก็ชะลอดูนิดนึงดีกว่า แล้วรอให้เห็นการปรับฐานให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยทยอยสะสมลองน่าจะเหมาะกว่า ก็จังหวะที่น่าทยอยสะสมเราก็ยังดูอยู่ว่าอย่างจุดสูงสุดประมาณ 1,920 ก็ลดลงมา 200 เหรียญก็น่าจะเห็นนะคะประมาณ 1,720 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็อันนั้นก็น่าจะถือว่าใกล้ๆแถวนั้นน่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญค่อยเป็นจุดที่ทยอยสะสมอีกครั้งหนึ่งก็ยังได้อยู่ค่ะ
อันนี้คือเหมือนกันทั้งฟิวเจอร์แล้วก็ทองคำแท่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วตัวเนื้อเงินล่ะครับประเมินยังไงดีดูจะ อ่อนตามลงมาด้วย
ตัวเนื้อเงินเองก็มีการอ่อนค่าลงมาลดลงตามตัวราคาทองคำนะคะโดยที่แนวรับเนี่ยเราอาจจะดูแถวๆประมาณจริงๆจุดทยอยสะสมเนี่ยเราดูแถวๆประมาณใกล้ใกล้ๆกับ38เหรียญ50เซนต์แถวๆนั้นก็ค่อยทยอยสะสมก็ได้นะคะตัวเนื้อเงินเองนะคะก็ช่วงนี้เองความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับเนื้อเงินเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
0.8 ซึ่งถือว่า
มากเหมือนกัน
ถ้าตอนนี้เราหาความสัมพันธ์ของทองคำกับสินทรัพย์ตัวอื่นเนี่ยแทบจะหาไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นเองก็ตามน้ำมันเองก็ตามแล้วก็ตัวยูโรเองก็ตามตัวทองคำเองนี่แทบจะไม่ได้ติดหรือว่าอิงกับตัวไหนเลยก็ยังเหลือตัว silver ที่ยังไปในทิศทางเดียวกันอยู่นะคะแต่ก็ต้องเริ่มระมัดระวังค่ะ
ครับผม การที่เขาไม่ได้วิ่งตามใครแบบนี้นี่จะแสดงให้เห็นว่าเขาถือว่ากลายเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์เสี่ยงในการลงทุนไปหรือยังครับจะยังเป็น safe haven อยู่ไหมครับคุณนิพา
ณตอนนี้เองในสถานการณ์สั้นๆนะคะช่วงนี้เองนักลงทุนหลายท่านก็รู้สึกว่าตัวทองคำเองอาจจะไม่ได้มองเป็นในรูปแบบของ
ครับ
safe haven อีกต่อไปนะช่วงสั้นเพราะว่าตัวทองคำเองเนี่ยเราสามารถมองเขาได้ในสองแบบแบบแรกก็คือเป็นในแง่ของ
ครับ
safe haven กับอีกแบบนึงก็มองเป็นสินทรัพย์เสี่ยงในการลงทุนอย่างช่วงนี้เองนักลงทุนเองก็รู้สึกว่าทองคำจากที่ราคามีความผันผวนค่อนข้างมากนะคะก็ หันมามองทองคำให้วิวในลักษณะของสินทรัพย์เสี่ยงก็จะเห็นได้จากการที่ ในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็เริ่มมีแรงเทขายออกมาเรื่อยๆอย่างเมื่อวานนี้แถวๆประมาณ
ครับ
1,810 กว่าเหรียญก็มีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะก็เชื่อว่าน่าจะยังได้เห็นการย่อตัวอยู่ก็จริงๆใกล้ๆ 1,740 เหรียญ
อืม ครับ
1,720 เหรียญก็ถือว่าเป็นจุดทยอยสะสมได้บางส่วนค่ะ
ครับผมได้ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะราคาทองคำยังมีโอกาสย่อตัวลงได้อีกนะคะกรอบแนวรับแนวต้านวันนี้อยู่ที่ 1,740 ถึง 1,790 แต่ว่าจังหวะที่คุณธิภาบอกว่าน่าจะใจเย็นๆแล้วก็รอได้นะคะสูงสุดเคยทำไว้ 1,920 ย่อตัวลงมาประมาณสัก200เหรียญ 1,720 น่าจะเป็นระดับที่น่าจะเหมาะสมส่วนคุณผู้ชมที่ขายออกมาก่อนหน้านี้แล้วถือเงินสดไว้ก่อนนะคะรอให้ย่อตัวลงมาแล้วค่อยเปิด long position อย่าเพิ่งเปิด short ในช่วงนี้
ใช่ครับในช่วงสั้นใครบอกว่าแหมขายหุ้นแล้วไปซื้อทองดีเปล่าเพราะเป็น